สวัสดีครับ วันนี้ ป๋าตูนชวนคุย มาคุยกันในห้องนอน ไปข้างนอกก็ ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้นะครับ หลังจากตั้งแต่วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 เขามีการ ประกาศเคอร์ฟิวกันตั้งแต่ 22 นาฬิกาถึงตี 4 ไม่ให้ออกนอกเคหสถาน ก็อย่าไปเลย เขาไม่ให้ไปก็อย่าไปนะครับ เชื่อกันหน่อย เพื่อ ป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีคนดื้อ คนไม่เชื่อ ก็ยังออกไปอีก วันที่ 4 5 6 เนี่ยเขาบอกว่ามีผู้ที่ ฝ่าฝืนเนี่ยทั้งหมดประมาณ700กว่าราย ที่ทาง ด่านกักกัน หรือว่าด่านที่เขา เรียกด่านคัดกรอง ตำรวจ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขาออกไปช่วยกัน ดูแลนะครับก็ปรากฏว่าก็ยังมีพวกที่ยังดื้อดึงอยู่700กว่าราย แล้วก็700กว่ารายนี่หมายความว่า ขับรถอยู่บนท้องถนน นะครับหรือว่าออกไปเดิน อยู่บนถนน และยังมี77รายจากการรายงานข่าวเข้ามานะครับ77รายนี่คือ มั่วสุม อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังเป็นประจำ ซื้อเหล้าซื้อกับแก้ม ร้านอาหารปิดเลย ใช่ ไม่เป็นไร ซื้อ เอาไปนั่งดื่มนั่งรับประทานกันเองภายในบ้าน สายตรวจเขาออกไปเจอเข้าเขาก็ ดำเนินคดี นะครับ77ราย แต่ตอนนี้ ก็ยังอยู่ในลักษณะการว่ากล่าวตักเตือนปรับกันบ้างเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆทางผู้บัญชาการตำรวจบอกว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เอาจริงแล้วนะครับ จับจริงปรับจริง ทำตามกฎหมายแล้ว เพราะว่าผ่อนผันกันมา 2-3 วันแหละนะครับ ควรเชื่อกันหน่อยครับ บอกแล้วโควิด -19 เนี่ยมันไม่ได้ว่า 4 ทุ่มถึงตี 4 มันจะออกไปทำงานมันไม่ใช่ตอนนั้น มันทำงาน24ชั่วโมงมันติดได้24ชั่วโมง แต่4ทุ่มถึงตี 4เนี่ยเขาบอก มันก็เป็นการหยุดได้ ระดับหนึ่ง ที่ไม่ให้คนออกไปแพร่เชื้อกัน แล้วก็มีข่าวออกมาอีกบอกว่า เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อ รัฐบาลจะใช้ยาแรง บอกจะมีการเคอร์ฟิวกัน24ชั่วโมงเลยวันนี้โอ้โหข่าวแพร่สะพัดกันมาก ศูนย์ทาง ชี้แจงโควิด -19 เขาก็ออกมาแถลงแล้วครับวันนี้บอกว่าไม่จริงนะครับเรายังไม่มีการ ประกาศเคอร์ฟิวกันถึง24ชั่วโมง แต่ถ้าจะทำจะต้องมีการ แจ้งกันล่วงหน้า ไม่อย่างนั้นแย่ครับเรื่องอาหารการกินจะทำอย่างไรธุระปะปังจะทำอย่างไรและประเทศไทยของเราก็คงจะยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ แต่อย่างไรก็ตาม หยุด แพร่เชื้อ หยุดอยู่กับบ้าน ค่ำลงก็ เข้าบ้าน นอนซะ อยู่บ้าน เพราะว่าถ้าหากว่าไปติดเชื้อป่วยขึ้นมาเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้น่าสงสารมากเลย แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนมีการต่อเวร แทนที่จะทำงานกันแค่8ชั่วโมง12ชั่วโมง บางคนทำ24ชั่วโมงเลย นะครับมีการภาพ หลุดออกมานอนฟุบ หลับกันบนโต๊ะ หรือบางคนมีโอกาสได้กลับไปบ้าน ต้องอยู่ห่างครอบครัวครับ เพราะเขาเป็นคนเสี่ยง กับการติดเชื้อ จะไปแตะต้อง ลูก สามีภรรยา จะไปโอบไปกอดกันไม่ได้ ต้องเว้นระยะห่าง วันนี้ก็มีเพลงที่เขาแต่งกันขึ้นมา ชื่อเพลงอะไรนะกอดลม นะครับแล้วก็มีมิวสิกวิดีโอถ่ายมาให้ดูเห็นแล้วก็สะท้อนใจเหลือเกิน กอดลมคือพอไปถึงเจอหน้ากัน ทำท่าว่ากอดกันเฉยๆแต่เข้าไปกอดกันจริงๆไม่ได้ เสี่ยงกับการติดเชื้อเสี่ยงกับการแพร่เชื้อ นี่คือบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ที่ทำงาน เกี่ยวกับ ผู้ป่วย น่าสงสารเพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันครับ เชื่อกันหน่อยเถอะครับ จะได้ไม่ได้เป็นผู้ป่วยเพิ่มเข้าไป สร้างภาระให้กับบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเขาก็ เหนื่อยกันอยู่แล้วผู้ป่วยสะสมวันนี้ก็ 2,000 กว่ารายนะครับ นอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาล 1,400 กว่าราย ตายไปแล้ววันนี้ 26 ราย ประเทศไทยของเรายัง ถือว่า ยังไม่น่ากลัวมากมายเท่าไหร่แต่ก็ยังน่ากลัวอยู่ตรงที่ว่า พวกที่ยังไม่ เผยแพร่ตัวออกมา ว่าตัวเองมีเชื้อ และก็กำลังติดเชื้ออยู่ทุกวันทุกวัน มีผู้ป่วยเพิ่มทุกวัน นะครับ ผู้ป่วยเพิ่มเป็นหลักร้อย ยังไงก็อย่าให้มัน ขึ้นไปถึง200 300เป็นพันเหมือนต่างประเทศ อย่างเช่นในอิตาลีเนี่ย บอกโรงพยาบาลไม่มีที่จะเอาไว้ศพแล้ว เอาออกมาวางให้เกลื่อนหมดเห็นแล้ว มันน่าอเนจอนาถใจเหลือเกินประเทศไทยของเราขออย่าให้เป็นแบบนั้นเลยถ้าพวกเราช่วยกันหยุดเชื้ออยู่กับบ้าน นะครับไม่ออกไป เพราะฉะนั้น เราต้องสังเกตอาการตัวเองด้วย นะครับอย่าออกเช่าไปนู่นไปนี่ไปนั่น อยู่บ้าน ผมก็อยู่บ้านทุกวัน ไม่ออกไปไหนเลย บางที2 วันออกไปทีไปตลาดก็ไปซื้อกับข้าวเอามาเตรียมไว้ ทานเองที่บ้าน เอามาทำเอง ปลอดภัยสุด เราก็ดูทีวี ปัดกวาดเช็ดถูทำบ้านให้สะอาดอยู่กับบ้านไป สังเกตอาการตัวเองโดยบางคนที่ชอบเขาเรียกว่า แลดไปแลดมานะครับชอบไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนั่น กลับมาแล้วมีอาการ ไอไหม นะครับเจ็บคอไหม รู้สึกหายใจติดขัด เหนื่อย ผิดปกติ มีไข้ รีบเลย ไปพบหมอด่วนนะครับ อย่าประมาท ออกจากบ้านทุกครั้งสวม หน้ากากอนามัย แล้วก็เว้นระยะห่าง จากคนที่เราจะไปพบจะไปพูดจะไปคุยกับเขาเนี่ย สักเมตร เมตรครึ่ง ท่านจะไม่เสี่ยงกับการติดเชื้อ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาแนะนำมา ทางทีวีที่เรานั่งดูกันทุกวันทุกวัน ปฏิบัติตามแล้วท่านก็จะปลอดภัย จะไม่ ไปติดเชื้อและจะไม่ไปแพร่เชื้อ แล้วก็จะไม่ป่วยไม่เป็นภาระให้กับ นักรบเสื้อขาว แพทย์พยาบาลซึ่งวันนี้ก็ สดุดีกับพยาบาลคนหนึ่งรู้สึกว่าอยู่ทางภาคเหนือเสียชีวิต แต่ไม่ได้เสียชีวิตด้วยโควิดเขามีโรคประจำตัว ลิ้นหัวใจรั่ว ทำงานหนัก ถึงขั้นต้องเสียชีวิตไปเลยก็น่าสงสารครอบครัวเขา เพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันนะครับ อย่า ให้เป็นผู้ป่วยเพิ่ม เป็นภาระให้กับสังคม อยู่กับบ้านนะครับ ได้เวลากลางคืน นอน อย่าออกไปเลย มันไม่มีอะไรแล้วร้านอาหารร้านอาหารเขาปิดหมดแล้วนะครับ ไปก็ไม่มีประโยชน์จะไปนัดกันสังสรรค์กันที่บ้าน ก็ไป บางคนไปไหนมาบ้างก็ไม่รู้ ไปรับเชื้อมาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็จะไปติดกับเขามาอีก เพราะฉะนั้นนอนดีกว่า ผมก็ว่าเดี๋ยวก็จะนอนแล้วครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาคุยกันแค่นี้ อยากฝากทุกคนให้อยู่กับบ้าน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแพทย์พยาบาล ต่อสู้กันต่อไปครับ ถ้าเราร่วมใจกัน อีกไม่นาน โควิด -19 จะต้องหายไปจากประเทศไทย ช่วยกันครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ